ปลานิลนะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่า โดนไหม เหมือนสายวิ่งนะ โดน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  โดนไปแล้ว โดนไปแล้วปลานิล ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โดนไปแล้วหนึ่ง โดนสินู่นนู่น หมุนติ้วๆนู่น อ้าวลูกดอกติดต้นไม้อีก โอ้ได้ไหมเนี่ย เอาได้ไหมล่ะ ลูกดอกติดต้นไม้ โอ้จะเอาได้ไหมเนี่ย แม่นจัง กับกิ่งไม้นี่ ไม่รู้จะตัวได้หรือเปล่านะครับ แต่โดนไปแล้วนั่นครับดิ้นอยู่นะ โอ้ย ลูกดอกไปติดกิ่งไม้อีก หลุดแล้วหลุดมาแล้ว ดอกหลุดแล้ว หลุดมาแล้ว สาวก่อนแล้วกัน กลัวปลาขาด ขึ้นมาได้ไหมปลาขาดไปแล้วมั้ง โอ้ อยู่นี่อยู่ เอาไงแล้วเนี่ย นี่ครับ กิ่งไม้ข้างๆนี่ข้างใต้ โอ้ยเนาะ กว่าจะมีแต้มมาแต่ละตัวนี่ไม่ใช่เวลา แป๊บเดียวนะนี่ นี่ไงตัวปลา อยู่กิ่งขี้เหล็กนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาก่อนครับเราไม่ได้ครับ มันติดง่าม กิ่งไม้ครับ นะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวไม่ใหญ่หรอกตัวเล็ก ขออนุญาตเอาปลาก่อนครับ ใส่ปลาครับคุณผู้ชม ตัวประมาณนี้ครับ ต้องได้เอามีดตัดเอาเลยครับตัดกิ่งไม้เอาเลยเพราะมีมีดขึ้นมาพอดี ก็ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ตัวที่ยิงอยู่ตรงนั้นที่ไม่โดนตัวแรกก็น่าจะประมาณตัวนี้เท่านี้ครับ โอเคครับแต้มแรกมาแล้วมัน เราดูต่อไปครับ ติดตามตัวต่อไป ก็ตกกิ่งไม้ก็เท่านั้น นี่ครับปลามันของเรามาแล้วแต้มแรก มันเก็บปลาก่อนครับ เราดูตัวใหม่ เรียบร้อย
ตาย
ปลาคอ
รอเบิ้งปลากัน
ตัวน้อยๆล่ะ ตัวท้อในนี่แหละ
ที่ไรกับ5-6 ขีดเด้อ
เป็น มันเด็ก ใส่ป๊อก ใส่ป๊อกใส่แป๊กไปละ ขึ้นได้บ่ล่ะปะเนี่ย รู้จักวิธียิงแล้วบัดนี้ รู้จักวิธียิงแล้วบัดนี้วะ ป๊อกไม่แป๊กเราก็จะยิง <laughs> ช่อนป๊อกปะที
เป็นไงคนรุ่นได้เมื่อวานนี่อยู่
ทีนี้ยัง ครับเนาะ
ขึ้นไกลอย่างเนาะ ระแวงพูดนะ
มันย่านนี่ นี่ เต็มคาราเบล <laughs> อู้ โดนไหมนี่ คงจะไม่โดนอีกตามเคย โอ้ ลาเอ้ย โอ้ ยิงตัวหนึ่งอีกโดนอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ยิงโดนปลาหมอเล็กอีก โอ้ยตัวปลา ดูสิครับ มันโดนมาได้ไง <laughs> อยากหัวตัวปลาได้บาดนี่ อุ้ยเนาะ สำนีก็ถือ นี่แน่ ช่อนป๊อก ยิงไม่เคยอยากจะโดนหรอกยิงปลาช่วงนี้ นี่แน่ แอบมาขึ้นนะ ยิงตัวใหญ่ไม่ทันยิงตัวเล็กละ ตัวปลาเลย โอ้ยเชือกไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ครับ ตัวใหญ่ไม่ ยิงไม่ทัน ยิงตัวเล็กแล้วกัน อู้